สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าให้จัดทำรายการนี้ เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมพระคำก่อนไปวันทำความดีให้มากที่สุดไปสวรรค์ได้นะคะ คนบริสุทธิ์เท่านั้นที่เห็นแผ่นดินพระเจ้าเห็นพระเจ้านะคะ อธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอขอบคุณสรรเสริญพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกัน และขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลอง แต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้าย โอพระบิดาขอพระบิดาเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะพันธกิจจะได้ไม่ล่มผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในพันธกิจของพระเจ้า ลอกอเซโฮโลโกเซ หากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ พวกเราจะไม่ทำผิดบาปอีกต่อไป พวกเราจะดำเนินตามพระวิญญาณทรงนำขอพระเจ้าเทพระพรลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกๆทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในวันนี้ทุกคน ทุกครัวเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลก ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงทุกสิ่งที่ หายใจจงสรรเสริญพระเจ้านะคะ องค์พระเยซูทรงเอ็นดูมีพระเมตตาทรงครองใจในโลกาทุกภาษาร่วมมาสรรเสริญพระนามคือไกลทั่วฟ้าชาวโลกมารวมใจดำเนินเธอพระแก่ทรงพระเจริญทั่วฟ้าสรรเสริญเปล่งเสียงอาเมนผู้ใดที่มีปัญหาพระองค์เยียวยารักษาไม่เว้นที่ซาตานหลุดออกกระเด็นทั่วโลกได้เห็นพระเป็นพยานพระเยซูพระผู้ช่วยรอดทุกคนปลอดภัยสุขใจทุกท่านพระองค์ทรงทรงพระวิญญาณทุกคนสำราญเปล่งเสียงอาเมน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  แสนปลอดภัยเดินไปกับพระเยซู พระองค์ทรงอยู่ดูแลไม่เคยห่างไกล แสนปลอดภัยไม่มีอันตรายทรงเลี้ยงทั้งกายและทั้งจิตวิญญาณเราทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกวันเฝ้าภาวนาและอธิษฐานทุกคนขอทำตามพระวิญญาณจะสุขสรานตามพระสัญญาแสนปลอดภัย เดินไปกับพระเยซู เดินไปสู่เส้นชัยจะไม่ชักช้า ไม่หลงกินกามเกียรติในโลกา ไม่หลงตัณหาความชั่วในโลกีขอพระองค์ทรงนำความสว่าง ทรงนำทางสว่างอย่างมีชัยในทุกที่ ทรงสำแดงเห็นอัศจรรย์ทั่วปฐพี ทั่วโลกนี้แซ่สองร้องว่าอาเมน อาเมน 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 กาลาติยาเซโนโตคาราติยาเซเร ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน อ่าพระคำที่มาถึงท่านในวันนี้นะมาศึกษาด้วยกันนะคะ ยอห์นบทที่สามข้อสาม Jesus answered and said to him, Most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. เห็นไหม พระเยซูตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่บังเกิดใหม่ผู้นั้นจะไม่เห็นแผ่นดินพระเจ้าหรือจะเห็นแผ่นดินพระเจ้าไม่ได้เลย ฉะนั้นเราต้องเกิดในน้ำและในพระวิญญาณ นะ บางคนรับบัพติศมาในน้ำแล้วทุกคนนะ แต่รับบัพติศมาในพระวิญญาณช่วงสุดท้ายของรายการนั่นแหละพี่น้อง นะเวลาไม่เป็นวางมือนั่นแหละนะช่วงสุดท้ายของรายการบางคนพูดภาษาแปลกๆได้เลยเหมือนลูกอภิญญาณพูดภาษาแปลกๆได้เลยรับ เอ่อเขาเรียกว่าบัพติศมาในพระวิญญาณนะคะ หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเอ็ด And such were some of you, but you were what? Uh, but you were sanctified and you were justified in the name of Lord Jesus and by the Spirit of our Lord our God นะ our Lord หรือ our God เนี่ย นะพระเจ้าของเราแหละ แต่ก่อนมีบางคนในพวกท่านเป็นคนอย่างนั้น คือเป็นคนโลภเป็นคนลักขโมย เป็นคนขี้เมา เป็นคนฉ้อโกงปากร้าย เห็นไหม เมื่อก่อนนั้น แต่ท่านได้รับการชำระแล้ว ได้รับการทำให้บริสุทธิ์แล้ว ได้รับการทำให้เป็นผู้ชอบธรรมในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า และพระวิญญาณแห่งพระเจ้าของเราใช่ไหมพระวิญญาณก็สถิตในเราเราเป็นวิหารของพระเจ้านั่นเอง เราจะทำอะไรก็ต้องดำเนินตามพระวิญญาณทรงนำไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ลงไปในทำความดีอย่างเดียวเห็นไหมเขามาเชิญไม่เป็นไปกินเหล้า ไม่เป็นบอกไม่กินถือศีลของพระเจ้า ถือศีลอยู่ในพระเจ้าไงอยู่ในพระเจ้าแล้วไม่เอา ไม่เอาทางโลกนะก็บอกไปชวนไปกินเหล้าเสมนาเทสมเลเทเมาไม่เป็นไม่เอา อย่ามาชวนให้เสียเวลาเลย <laughs> ปกติคือแม่เป็นปฏิบัติธรรมทางโน้นอยู่แล้วสามสิบห้าปีนะพอย้ายมาปฏิบัติธรรมทางนี้โอ้โหบายใจผุด นะพระเจ้าทรงนำพระเจ้าทรงชักให้ทำแล้วก็พระเจ้าอยู่ตลอดนั่นพี่น้องทำผิดอะไรพระเจ้าบอกไม่ใช่ทางของพ่อลูกโอ้ยบายผุดพี่น้องทางทางโน้นเขาไม่มีใครเห็นจริงแต่เขาบอกว่า พระ ทำแบบว่าตัวเราเองเห็นสมัยก่อนนะนะ คนอื่นไม่เห็นแต่ตัวเราเองเห็นจอฉายบาปปรากฏอยู่ที่ใจเราตลอดใช่ไหมก็คล้ายกันนะพี่น้องนะ แต่ของเรานี่พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตนั่นเราเป็นวิหารของพระเจ้านั้นทำผิดไม่ได้เลยต่างกันปะนี้ไม่เป็นชอบมากทำแบบนี้พระเจ้าอยู่ตลอดพระเจ้าเห็นตลอด ไม่ว่าดีหรือชั่วถูกจดไว้หมดแล้วบายผุดพระเจ้ายุติธรรมไง ทางทางโน้นบางทีเราแอบใช่ไหมเราแอบคบชู้สู่ชายเราแอบด่ากันเราแอบลักขโมยกันใช่ไหมแอบกันเรื่อยไง ไม่มีที่สิ้นสุดทางโลกอะ แต่ทางพระเจ้านี่แอบไม่ได้พระเจ้ามองดูอยู่ <laughs> ปรบมือถวายแก่พระเจ้า ดีปันนี้ไม่เป็นชอบมากนะคะ พระเจ้า ไม่ให้ทำอีกเลย ไม่ลักขโมยไม่ให้ผิดศีลธรรมไม่ล่วงประเวณีนะลูกมีแฟนอยู่แล้วไม่เอาแฟนใหม่ โอ้ยบายผุดพี่น้องบางคนลูกศิษย์เห็นไหมอ่ะที่ไม่เป็นบอกหลายครั้งแล้ว มีแฟนอยู่แล้วแม่แม่แม่เอาอีกเอาอีกห้าคนเลยในเวลาเดียวกันคนนี้ให้ห้าพันคนนี้ให้หมื่นคนนี้ให้สองพันคนนี้ให้ห้าร้อยก็เอาวะอืม ไม่ได้เพราะเพราะรักเขาแล้วว่าแม่ว่าบอกไม่ได้หลายใจเพราะนั้นไม่เอา แม่ติเขาเรื่อยแหละมาหาแม่แต่ละคนนะแม่ติเรื่อยแม่บอกอย่าเอาลูกอย่าเอาบาป นะคนเดียวพอแต่งงานคนเดียวพอแล้วก็อยู่คนเดียวตลอดไม่นอกใจไม่ไม่มีกิ๊กมีกักแล้วพระเจ้าถึงให้พระเจ้าถึงเทพพรไม่เป็นสอนแบบนี้ทุกคนที่มาหาแม่เป็นนะ ใครโกรธก็ช่างไงบางคนโกรธไปสองปียังไม่มาดีที่มี <laughs> ว่าทุกม้วน <laughs> ให้เขากลับใจนั่นเองเป็นคริสเตียนแล้วนะเนี่ยแม่ชักพาเข้าคริสเตียนแล้วพาคนมารับเชื่อหลายร้อยคนแล้ว นั่นเองแต่ยังไม่กลับใจอีกยังโกรธอยู่อีกนะ โกรธไม่ได้พี่น้องพระเจ้าบอกว่าก่อนตะวันตกดินต้องคืนดีกันนะไม่ให้โกรธพระเจ้าคือความรักต้องให้อภัยเจ็ดคูณเจ็ดสิบเห็นไหมพระเจ้าบอกอย่างนั้นนะวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อเจ็ด He who overcome shall inherit All things and I will be his God and he shall be my son เห็นไหม ผู้ที่มีชัยชนะจะได้รับสิ่งเหล่านี้เป็นมรดกนะอ่า และเราเป็นพระเจ้าของเขาและเขาเป็นบุตรของเราเห็นไหมพวกเราเป็นบุตรของพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าเราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วเป็นประชากรของสวรรค์เป็นพลเมืองสวรรค์ไม่ทำตามโลกไม่ทำตามตัณหาเนื้อหนังทำตามพระองค์ทรงนำนั่นแหละถึงเป็นบุตรของพระเจ้าจริงๆนะ อ่าเมื่อวานไม่เป็นเห็นคลิปของลูกอาจารย์แชมป์มันพูดว่าอะไรนะอ่าคนที่ไหว้รูปเคารพมันจะ บาปกรรมมันถูกสาปแช่งถึงลูกหลานสี่ชั่วโคตรนั่นแหละพี่น้องอย่าไปไหว้นะบอกต่อๆประกาศต่อๆเลย ไม่ไหว้รูปเคารพและตกถึงลูกหลานสี่ชั่วโคตรเห็นไหมนี่ไง สี่ชั่วรุ่นอายุเห็นไหมนั่นแน่น่ากลัวเห็นแล้วน่ากลัวเพราะพระเจ้าเขาอ่าพวกเราทุกคนเนี่ยต้องมานมัสการพระเจ้า พระองค์ผู้สร้างพระองค์ผู้ให้พระองค์ทรงผู้ไถ่พระองค์ทรงช่วยให้รอดพระองค์ทรงชนะโลกเหนือตายและเหนือโลกไปพระองค์ทรงพิพากษาโลก และเป็นเจ้าของสวรรค์นะและยังทรงพระชนอยู่ที่ยิ่งใหญ่คือยังทรงพระชนอยู่ พระเจ้าหักเหล็กในของความตายแล้วมรณาสามวันก็ฟื้นเห็นไหม พระองค์อื่นนั้น ดับมีแต่อัฐิอะพี่น้องมีแต่อัฐิเพเนี่ยมีแต่เท้าท่านกระดูกเพ ฉะนั้นพี่น้องเออ พระเจ้าเนี่ยใหญ่สุดแล้วในโลกนี้ไม่เป็นเรื่องประกาศทุกวันกล้าประกาศไงพี่น้องพอเห็นนักตาสองหน่วยนี่พระเจ้าทำอัศจรรย์เยอะแยะเลย วันวันนะทำไมไม่เห็นนู่นน่ะข้างล่างเห็นไหมพระเจ้าแล้วก็มีทูตสวรรค์เต็มเลยที่ลังไม่เป็นเนี่ยพระเจ้าจะมาปกป้องทุกวันทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง นะใครทำร้ายไม่ได้วันก่อนเห็นไหมคนที่จะมาข่มขืนไม่เป็นอย่างข่มขืนไม่ได้เลยห้าวันก็ไปถึงตายเห็นไหมนั่นแหละใครทำไรไม่ได้เชื่อเชื่อไม่เป็นนะพระเจ้าจะคุมแบบนี้นะวิท วิท เอ่อวิชรันหรืออะไรนะวิท เอ่อชื่ออะไรนะคะภาษาไทยกำกับมาด้วย พรชัย วิท อะไรนะ วิชรันพรไทยชัย อ่าคนไหนที่มาใหม่ๆนั้นเขียนภาษาไทยกำกับด้วยบางทีไม่เป็นก็อ่านผิดมั่งขออภัยมณีศรีสุวรรณสินสมุทรสุสากรนะขอบคุณลูกเจ้าเอลูกจงดีด้วยซื่อสัตย์ดีมาก คุณอารีด้วยซื่อสัตย์ดีมาก อ่าในเพลงโยนบทที่สามข้อสามผู้ได้เกิดใหม่จะเห็นแผ่นดินพระเจ้าทุกคำใช้บริสุทธิ์ยุติธรรมขอพระองค์ทรงนำเลิศล้ำได้รับชอบธรรมนำชัยในพระเยซูเห็นไหมทำให้มีชัยในพระเยซูทุกคนนะคะผู้มีชัยได้ใส่ชุดขาวสุขสเจ้ายืนยาวในสวรรค์สุขสเก้ายืนยาวในสวรรค์ผู้มีชัยอยู่ในพระเจ้านั้นสุขนิรันดร์เป็นพันพันปีสุขนิรันดร์เป็นพันพันปีเห็นไหมสุขนิรันดร์เป็นพันปีอยู่ร่วมกับพระคริสต์เห็นไหมอ่ะ <coughs> สายทิพย์ทานเทลงมาจากฟ้าเบื้องบน เพื่อทุกคนที่บริสุทธิ์จะเห็นพระเจ้า ผู้ซื่อตรงมีวินัยในการพระเฝ้า เพราะพระเจ้าให้รางวัลแก่ทุกคนที่รักพระองค์ ขอทิพย์ทานเทลงมาเทลงมา จากพระบิดาผู้ทรงสูงส่ง ลูกทุกคนน้อมเสียมกราบลงสรรเสริญพระองค์ทรงยิ่งใหญ่นะนามใดเอ่ยให้สรรเสริญพระเจ้าทุกลมหายใจและจะออกมาเป็นเพลงเนี่ยเพลง ห้าหกร้อยเพลงแล้วที่แม่เพ็ญแต่งนี้ออกมาจากใจพระวิญญาณที่ให้แต่งนะคะ นะ ให้เดินตามพระองค์ให้มันคงซื่อตรงในทุกวันให้วางใจในพระเจ้าได้เข้าสวรรค์ให้ทุกคนนั้นมั่นคงในทางพระเยซูครองชีวิตตามพระคริสต์รักความเที่ยงธรรมขอการทรงนำทำตามการช่วยกู้ให้รักจริงใจในทางพระเยซูให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในพระเจ้าเมื่อวานแม่เพ็ญออก ติ๊กต็อก ไปแล้วเพลงนี้ ต่อไปเพลงใหม่ที่พระเจ้าให้วันนี้นะคะเพิ่งให้ตอนตีสี่นะคะ ตีสี่ตีห้านะคะคนบริสุทธิ์ได้เป็นบุตรของพระเจ้า ทุกคำเช้าทำตามพระบัญชา ทุกคนต้องรับบัพติศมาในพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณ ผู้เกิดใหม่จึงได้เห็นแผ่นดินพระเจ้า ทุกคำเช้าฟังเสียงพระองค์ทรงตรัสผ่าน ขอดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ จึงสรานเกิดผลทุกคนเอ่ย จึงสรานเกิดผลทุกคนเอ่ย จึงสรานเกิดผลทุกคนเอ่ยฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เราต้องเดินตามพระวิญญาณถึงเกิดผลพี่น้องพระเจ้าทรงอยู่กับใครทำสิ่งใดก็ชนะทุกอย่างนั่นแหละให้พระเจ้าอยู่ด้วย อย่าให้พระเจ้าทิ้งหรือเราอย่าทิ้งพระเจ้าอย่ากบฏต่อพระเจ้ากันนะคะ ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้า ทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทุลาพระทุกชีวีที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกไง นะขอบคุณพระเจ้าที่ให้ไปเห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อค่ะ ก่อนอื่นให้ทราบว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้นไม่มีใครทำได้พระเยซูยังทรงพระชนอยู่พระเยซูเป็นผู้สร้างเป็นผู้ให้เป็นผู้พิพากษาโลกฉะนั้นมาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลาใครทำดีทำชั่วถูกจดไว้หมดแล้วปิดพระเจ้าไม่ได้แม้ทำชั่วในที่ลับยังจับได้ด้วยทิพเนตรของพระเจ้าฉะนั้นมาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลารับเชื่อยกเสียงขึ้นเลยค่ะใครรับเชื่อเสร็จไปรับบัพติศมาที่โบสถ์ใกล้ๆบ้านท่านแต่ต้องศึกษาพระคัมภีร์ให้เข้าใจนะคะไปโบสถ์ทุกอาทิตย์นะคะยกเสียงขึ้นค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกลับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้น คืนพระชน เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ เลิกบาปให้หมด ใครที่ทำงานสีเทาอยู่ให้เลิก ใครที่ค้ายาเสพติดให้เลิก ใครที่แก๊งมิจฉาชีพให้เลิกนะ สะบัดมือล้างมือให้สะอาดมาหาพระเจ้านะคะ ทันเวลา แต่ถ้ายังไม่กลับใจไม่ทันเวลาลงบึงไฟนรกหมด ไม่เป็นเห็นกระตานี่ไม่ได้หลอกพี่น้อง ไม่ใช่เขียนเสือให้วัวกลัว เห็นจริงๆถึงมาบอกจริงๆ รีบกลับใจเถิด แล้วก็ตอนนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยและประเทศทั่วโลกนะคะ และพี่น้องที่เจ็บป่วยมือขวาวางบนหัวเลย ใครที่เดินไม่ได้ก็มือขวาวางบนหัว ช่วงนี้แหละบัพติศมาในพระวิญญาณนะคะ พี่น้อง บางคนพูดภาษาแปลกๆได้เลยนะคะโฮโลโคเซโนโคเซ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะทั้งความมั่งคั่งแก่จากพระองค์ทรงครองอยู่เหนือทุกสิ่ง ฤทธานุภาพอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่งและประทานกำลังแก่คนทั้งปวง บัดนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะ ขอไฟของพระเจ้าไฟกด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  power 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 of God power of God ฤทธิ์เดชจากพระเจ้าวรกเชื่อพลังจากพระเจ้าวรกเชื่อโอโรโกโฟนกเซนกเซ ช่วยคนทั้งโลก ทุกครัวเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลกโอ้พระบิดาใครเจ็บป่วยก็หาย ใครยากจนก็หาย ยากจนนะ ความมั่งคั่งกลับมาปะกัสโกโตโกโฟเรกเซ ขอพระเจ้าทรงช่วยหนี้สินบางคนเป็นหนี้สินอยู่ขอให้หมดหนี้สิน ทำงานสุจริตกันปะกัสโลโฮเรฟอนนี่คือปะกัสเซพระเจ้ามีวิธีเสมอ พระเจ้าเตรียมจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้เสมอไว้ให้ลูกพระเจ้าทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดนะคะ แต่ขอให้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หันจากบาป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำตามพระคัมภีร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำตามการทรงนำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพระเจ้าจะให้ทุกอย่างตามที่ขอ ขอก็จะได้หาจะพบ เคาะก็จะเปิด พระเจ้าตรัสไว้แล้วในพระคัมภีร์วลกชิกุโตโกโฟเรกเซอะไรกชิโนโตโกโฟ คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังและเกิดผลในยากอบบทที่ห้าข้อสิบหกนั่นแหละพี่น้องไปอ่านดูปากาสกุโตโกโฟ อธิษฐานอะไรก็สำเร็จพระเจ้าให้คำตอบเสมอเพราะเราเป็นคนชอบธรรม แต่ถ้าเราเป็นคนอาธรรมคนชั่วพระเจ้าไม่ให้นะคะอธิษฐานเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จถ้าผิดลูกผิดเมียอยู่นะคบชู้สู่ชายอยู่อธิษฐานก็ไม่สำเร็จพี่น้องสรกตระโคชีนันตุโกโฟเรกเซนังกเซถ้าทางโลกก็บอกขี้กายกรรมให้หมดก่อนนั่นแหละต้องทำชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์นั่นแหละวรกาซิโอนุโกโฟนังเซโฮโลโฟนังเซนังกเซ ขอยาเสพติดหมดไป สงครามหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไปแก๊งสิ่งชั่วร้ายหมดไปให้พระเจ้ากวาดเกลี้ยงเผาเหมือนเมืองบาบิโลนเมืองโกมราเพคะเผาด้วยไฟของพระเจ้าเพคะไฟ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  ไฟไฟ cut out demon in the name of Jesus Christ โซโรโกโฟเรกาเซใครที่เดินไม่ได้ขอให้เดินได้นะ หายคุณอารีเดินได้คุณสมบูรณ์ไทยนิคมเดินได้หายโรคต่างๆหายมึนหายมือสั่นโอ้พระบิดาหายปวดเมื่อยประกาศกชีนุโกขอพระเจ้าแตะเจิมเขาด้วยเถิดให้หายเพราะพระเจ้าทรงชุบคนตายให้ฟื้นคนตาบอดหายคนพิการเดินได้โอ้พระบิดาเรื่องนี้จิ๊บจ้อย รกาเซเพราะทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้ากาชิโฮโรโกโฟเรกาเซพระเจ้าทรงแยกทะเลได้เคลื่อนภูเขาได้ พระเจ้าทรงช่วยคนได้ทุกอย่างเดินบนน้ำได้พระเจ้าทรงห้ามพายุได้ประโกเชียละคาโซละโคโฟเรกาเซพายุมาทางไหน วางมือในนามพระเยซูนะพายุสงบทันทีอ้าวจริงๆพี่น้องแม่เพนเคยทำแล้วพระกาเซกุโกโฟเรกาเซ แต่อย่าลองดีกับพระเจ้าอย่ากบฏต่อพระเจ้าต้อง ใจใสบริสุทธิ์แล้วก็วางมือได้ทุกเรื่องพี่น้องแต่ถ้าใจยังคิดโกรธโลภหลงอยู่ไปวางมือไม่ได้สำเร็จพี่น้องเชื่อแม่เพนนะวลกาสกุโกโฟเรกาเซต้องสลัดโกรธออกให้หมดสลัดโลภออกไปหมดสลัดหลงออกให้หมด โลภโกรธหลงนี่อย่าให้มีในจิตใจ จิตว่างเปล่าบริสุทธิ์จิตพระวิญญาณทรงนำนั่นเองและได้อธิษฐานไรสำเร็จเพ สรโกตระโฟเรกาซีนะโกโฟเรกาเซนังกาเซขอพระเจ้าเทพระพรให้ลูกเจ้าเอลูกวิชรันวิชรันใช่ไหม วิชรันพรชัย และก็พลไทยพลไทย อะไรนะพลไทยเออพลไทยวลกาซิกุโตโกโฟเรกาเซ ลูกเจ้าเอลูกจงดีลูกอาอาคุณอารี แล้วก็ประกาศเชลูกอภิญญาลูกน้อยลูกสุพินลูกตวงพรลูกไฮโล ลูกเทรนการลูกจักริดพระคสิกรกาน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกินนอกลูกดาวลูกตุ่นที่เชียงใหม่ด้วยบริกาเชพี่รัตดาน้องเมธาน้องสองล่าด้วยโอ้พระบิดาพระกสิกุโกชีนกเซโดโกเซขอพระเจ้าเทพพรให้อาจารย์ฟูอาจารย์หมอรุณอาจารย์อาจารย์น้องแมวอาจารย์วุฒิชัยน้องเพลินอาจารย์ประโมทน้องตุ้ม อาจารย์ไพโรจน์แม่เฉลียวแม่เอียดพิจิตรน้องวิทย์น้องวัดน้องฤทธิ์น้องพานตาน้องน้องอ้อยน้องอิ๋วน้องจิ๋วน้องเต่าน้องโอลูกนิชาธร <coughs> คุณสมบูรณ์ไตรนิคมคุณอารีสุวรรณรัตน์ <coughs> ขอไป <coughs> โดนพัดลมหน่อยก็ไอพันนี้ I love you นะ ลูกโตลูกตองลูกเต้าลูกจิบลูกค้างลูกอ้อยลูกพึ่งลูกฝนลูกไนลูกโน้ตลูกสุกลูกเมลูกเข็มหลานนิ้งหลานในเนวหลานแทนคุณหลานตุ๊กตาด้วยลูกหลานทุกคนที่ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อเป็นท่อพระพรสารกัสแกไม่เป็นมอบให้ทุกวันและ คนที่ชื่ออยู่ในดวงใจอยู่แล้วหมายถึงชื่อที่ติดตามมาแปดปีแล้วนะ จะอยู่ในหัวใจแม่เพนตลอดประกาศโกโกธราชิโนตโกโฟอธิษฐานเผื่อตลอดและขอให้หลานนกด้วยปลดหนี้ปลดสินหมดเจ๊เพนด้วยให้ขายที่ดินได้นะประกาศโกโกโฟเรกาเซ่น้องรา ให้คลังทรัพย์แน่นหนากว่าเดิมประกาศโกชีให้น้องพาขายของได้เออสโกโกโฟเรกาเซ่พ่อค้าแม่ค้าในหลังสวนให้ขายของได้น่าสงสารพี่น้องก็บอกว่าขายของไม่ได้เป็นเดือนแล้วน่าสงสารนี่พี่น้องโอ้พระบิดา ช่วยให้เขาขายของได้ให้ประชาชนมาช่วยซื้อกันเถิดสงสารเมตตาพ่อค้าแม่ขายของชาวหลังสวน ที่พอดีทำตลาดใหม่ไงพี่น้องแล้วลูกค้าไม่มาเลยนะฝั่งนี้ไม่มาเลย นะมีแต่ฝั่งที่ขายของอาหารกินแต่เสื้อผ้านี่ขายไม่ได้เลยนะเป็นเดือนแล้วโอ้พระบิดาประกาศซิกุโกโฟเรกเซขอพระบิดาช่วยเขาด้วยเถิดให้ทุกร้านนะมั่งมีสีสุขปากาซิโดโตโรฟองเรกเซเรกเซปราศจากอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆโซโลตุโกโฟเรกเซขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองคลังทรัพย์คลังพรคลังฤทธิเดชคลังพระสิปัญญาของพระเจ้าอยู่ที่ลูกพระเจ้าทุกคนในวันนี้ขอพระเจ้าประทานทรัพย์มากมีทวีคูณเรื่อยไปชนะมารได้ร่างกายแข็งแรงชนะสักระคุตพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำทุกหนแห่งผู้ใดอ่อนแอขอพระองค์ทรงเสริมแรงขอรับแสงจากพระเยซูผู้เดียวทุกโศกโรคภัยหมดไปผีมารตนใดไม่มายุ่งเกี่ยวขอเชื่อพระเยซูผู้เดียวพระคำยึดเหนี่ยวถึงหลักใจทุกคนด้วยเถิดจับมือพระเจ้าไว้มั่นอย่าปล่อยมือพระเจ้าเพราะผีมารมาลักฆ่าทำลายแต่พระเจ้าให้ชีวิตนิรันดร์ต้องถนอมชีวิตนิรันดร์ไว้ดีอย่าให้มีที่ติรอจนกว่าพระเจ้ามารับเราทุกคนนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมและบังคมก็ลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ้ยว่าแม่เออฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ้ย คนบริสุทธิ์ได้ไปสวรรค์คนชั่วนั้นลงนรกบึงไฟ คนบาปไปเร่งกลับใจเป็นคนใหม่ในพระเยซูอ่านพระคำนำอธิษฐานในทุกการพระวิญญาณรับรู้เดินตามพระเยซูทุกผู้ให้ความรู้และการภูมิใจ รักพระเจ้ายิ่งใหญ่ครับพี่เดียวคนที่รักพระเจ้าสดใส ใครว่าอวยพรก็ไปอ้าวใครด่าอวยพรก็ไปอ้าวใครแช่งอวยพรก็ไปรักจริงใจพระองค์ทรงนำฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเล ไม่ขี้หลักไม่ขี้จรลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่โดงไม่ดันไม่ตีดันพันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไรไรไม่ลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มหน้า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลนเลอะลาลูดอ่านแล้วต้องทำตามผิดข้อเดียวคือผิดหมดอย่าให้ผิดพี่น้องนะ อ่าขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ